สวัสดีครับ
สวัสดี
ผมมาแจ้งความครับ
มาแจ้งความ
ครับ
แจ้งความเรื่องอะไร
ขโมยขึ้นบ้านครับ
มันมีบ้านมันก็ต้องขึ้นสิมันจะให้มันนอนใต้ถุนไง
ไม่ใช่ขโมยมันมาขโมยของในบ้าน
อ๋อของในบ้านไงอ๋อขโมยของในบ้าน
ครับครับ ครับ
อายุประมาณเท่าไหร่ขโมย
อายุ40 กว่าๆครับ
มันแก่ไปว่ะ เอาสัก28ดีกว่ามันจะพอจะมีแรงปล้นใครขโมยของใครได้เอา28นะ
28นะ
เออ
ได้ครับ
29ดีกว่าเลขมงคล
ได้
ลง9นะ29ขโมยอะไรไปได้บ้าง
ทีวีฮะ70 นิ้ว
หลายตังค์นะสิ
หลายครับ
ไม่เสียดายเหรอ
ก็เสียดายฮะ
เสียดาย
ครับ
นี่มันทำไมไม่แจ้งเป็นหม้อข้าวหายแล้วมันจะได้ถูกๆหน่อย เนาะ เอาหม้อข้าวมันไม่น่าเสียดาย
หม้อข้าวพัน
หม้อข้าว1,000 กว่าบาททีวีเป็นหมื่นแล้ว
ดีครับจะได้ไม่
ขโมยหม้อข้าวนะ
ค่อยน่าเสียดาย
เอาชื่อเราก็ได้
อ๋อผมชื่อแขววครับ
นามสกุล
หีบนอก
เราไปเขียนอะไรบนเนี่ย
ทะลึ่งหมอไอ้